อันนี้เป็นเคสกรณีปรับปรุงนะครับของส่วนส่วนแรกตรงนี้ก่อน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ส่งเอกสารมาให้เรานะมันก็จะมีเกิดขึ้นสองส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นรายจ่ายที่ไม่ถือเป็นรายจ่าย อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ นั้นเราจะมาทำการปรับปรุงก่อน พอเราคำนวณเสร็จครับไอ้สีขาวๆนี่ก็คือยอดเงินตรงนี้ ส่วนสีฟ้าๆคือยอดเงินตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเดบิตตัวแรกก็คือรายจ่ายไม่ถือเป็นรายจ่าย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สอง แล้วก็เดบิตเป็นเงินกองทุนทดแทนนะครับ ห้าพันหกร้อยสามสิบสี่จุดแปดจุดเก้าแปด นะฮะ ส่วนเครดิตก็คือเงินให้กู้ยืม เพราะว่าลูกค้าเขามีเรื่องเงินให้กู้ยืมนะครับ แล้วเราก็กดเซฟนะฮะ ดูนะฮะ ก็ปรับปรุงเงินกองทุนทดแทนปี หกสาม นะฮะ เดบิตรายจ่ายไม่ถือเป็นรายจ่ายนะเดี๋ยวยอด สองหนึ่งสามห้าจุดศูนย์สอง เดบิตอีกตัวก็คือเงินกองทุนทดแทนที่เป็นค่าใช้จ่ายของปีเนี่ย ห้าพันหกร้อยสามสิบสี่จุดเก้าแปด แล้วก็เครดิต เพราะว่าอันนี้เป็นเกิดกรณีที่มีการจ่ายเงินสดกันจบไปแล้ว แล้วตรวจสอบเงินสดว่าโอเคเงินสดนั้นถูกต้องนั้นเราไปกระทบเงินสดไม่ได้ ก็เราก็มากระทบกับเงินให้กู้ยืมของกรรมการนะครับ ตรงนี้หรือหุ้นส่วนผู้จัดการ ก็กดเซฟ โอเคนะครับ สวัสดีครับ